ครับวันนี้อยู่กับผมลีโอนะครับ โอ้ย ก็ตามคำขอนะผมเล่นแน่นอน ไม่เอาดีกว่าให้คนแบกดีกว่า กดเล่น ไม่ต้องการดูรถในโชว์รูม เล่นแบบโคตรทีมดีกว่าเว้ย ตาเดียวพอนะผมไม่ค่อยมีเวลาว่างวันนี้ สองตาดีกว่า อย่างน้อยทุกคนก็ได้เห็นผมเล่นอะ ยังดีกว่าไม่ได้เห็นผมเล่นอะ อืม อืมสุ่มแล้วโห โคตรช้าเลยเข้าใหม่ดีกว่า ตัดไปเลยดีกว่าโอ้ น่าเบื่อว่ะรอนานจัด เรียบร้อยเข้ามาแล้วนับตอนนี้ แล้วได้ทำการเข้ามาในเกมสุดหล่อเท่นะ หล่อเท่ยังไง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ก็เราจะไปตามเพื่อนแล้วนะทุกคน
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
เกมมันอัปเดตยัง
ได้ปืนแล้ว
โอ้ไม่ต้องบอกโอ้ยหำ ไม่ต้องบอกหรอกได้ปืนแล้วแต่กูเนี่ยได้ยังยัง ก็ขอโทษครับที่ใช้อารมณ์แบบรุนแรงนะพูดคำหยาบเออพูดคำหยาบมันไม่ดีนะจำไว้นะทุกคน เด็กๆก็อย่าเพิ่งพูดนะน้องๆหนูๆที่แบบ ยังแบบยังไม่โตอ่ะเออ ก็อย่าเพิ่งแล้วกันนะทุกคน ความหวังว่า
สมัครเป็นประกาศ
เคียว เอาเคียวไปเลยครับรออะไรล่ะ ไป โอ้คุณนึกว่าคนโอ้ย
ไปตรงนั้น skill cooldown อยู่
เห็นคนแล้วก็อยากยิงเลยวะ มันมีคนแหละ อยู่ตรงโน่นเหรอ กูมองไม่เห็นว่ากูตาบอดเอ้ยไม่ใช่ ตาถั่ว
ไปตรงนั้น
อืมกูจะพร้อมบวก บวกอย่างเดียวครับทุกคน เสร็จแล้วต้องบวกนะ ยิงมาจากทางไหนกันวะ ไอ้เหี้ย What the fuck กูจะ
พบศัตรูแล้ว
ยิงหัวจัง แตกก็แตกเอาไม่แตกครับทุกคน อืม ไม่แตก ไม่แตกอีกไอ้เหี้ย สอง แตกสอง ฮะ อืม แตกซะ เจอคนละ แตกล้ม
Double kill.
อืมจัดไปเลยสองตัว เลือดด้วย โอเคนั่นเพื่อนเรา เราช่วยเพื่อนในการ ในการที่หนึ่งนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วรู้สึกแบบอืมเหี้ยมาก <laughs> ผมก็มีระเบิดนะแต่ผมไม่ปา โอ้นั่นไงกูว่าแล้ว เหี้ยแล้ว สัตว์มึงยิงโดนไหนปัญญาอ่อน แตก
Triple kill.
จัดไปสามเลยเฮีย จัดไปจัดไป เออ จัดการมึงไงสัตว์เอ้ย มาดิวะ ไป แตกไอ้สัตว์แตก อืม
Quadra kill.
ไม่แตกมันก็ไม่ใช่เจออีกอะ
Dominating.
พบศัตรูแล้ว
Unstoppable.
ผมจะยังไม่เต้นเพิ่มเลือด เพียวไป เพียวจัดไป โอ้ อายก็ เห็นนะมึงสัตว์ ใครว่ายิงแซงหน้ากู เฮียกูว่าเจอละ ยิงแซงหน้ากู ยิงแซงหน้า ใครยิงตัดหน้ากูสัตว์มึงตาย ฆ่าแม่งให้หมดเลยสัตว์เอ้ย โอ้ยด้วย ชาร์จพลังให้รัวๆเลย ตัวตายละ เฮ้ย ไอ้คุณหมด อืม ไอ้สัตว์เปลี่ยนปืนปั๊บอืม เป็นไรไม่เป็นไร อืม กูไม่ไหวกูจะตาย เต้นเต้นไอ้เหี้ยเต้น เต้นแล้วก็วิ่งไปด้วยสัตว์เดี๋ยวตาย อืมกูจะเปลี่ยนปืนแล้วไอ้กระสุนไม่เหลือ ขอปืน เปลี่ยนปืน สัตว์เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืน อืม
Wipeout.
ไอ้เหี้ยทิ้งอะไรเนี่ย
Killing spree.
โอ้ยยิงพี่ยิงพี่สัตว์ เว้ยเลย เงียบเงียบเงียบ
Wipe out.
ไปที่คลังแสง
ไอ้ ไฟ ไอ้เป็นปืนแม่งเลย ไม่ไหวละ เข้ามาแม่งให้หมดเลย กูเริ่มไม่ไหวละ มากันให้หมด ไอ้กูกลัวมึง
ขอของหน่อยมีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ไม่ต้องพูดเว้ยเพื่อน เวลาฮีโร่ กิซุยซันโด กิซุยซัน เจอละเจอ อุ้ยเก็บหมดตี้ หมดตี้อะครับอืม โอ้โหเก็บหมดตี้อะครับ แรงโกสักที อืมผมเก็บเกือบ โคตรเทพ เก็บอย่างเมามัน เพิ่มโคตรเยอะ ไป ไปแล้ว โอ้ ครับครับครับ โอเค <gasps> จบคลิป